มาออกแล้ว ขณะนี้อาลีเกินเป็นตัวนำ ทองนรเมตรที่สอง ฟุ้งฟิงที่สาม กัปตันโจที่สี่ เลดี้บอยที่ห้า ที่โค้งไปสามทองนรเมตรเป็นตัวนำ อาลีเกินที่สอง ฟุ้งฟิงที่สาม โพรมิสเนที่สี่ ดิจจ๋าที่ห้าที่โค้งไป สองออกทางตรงฟุ้งฟิงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ฟุ้งฟิงเป็นตัวนำคู่กับอาลีเกิน ขณะนี้ฟุ้งฟิงเป็นตัวนำ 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 มาออกแล้ว ขณะนี้อาลีเกินเป็นตัวนำ ทองนรเมตรที่สอง ฟุ้งฟิงที่สาม กัปตันโจที่สี่ เลดี้บอยที่ห้า ที่โค้งไปสามทองนรเมตรเป็นตัวนำ อาลีเกินที่สอง ฟุ้งฟิงที่สาม โพรมิสเนที่สี่ ดิจจ๋าที่ห้า ที่โค้งไป สองออกทางตรงฟุ้งฟิงเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ฟุ้งฟิงเป็นตัวนำคู่กับอาลีเกิน ขณะนี้ฟุ้งฟิงเป็นตัวนำ ขณะนี้ฟุ้งฟิงเป็นตัวนำ ขณะนี้ฟุ้งฟิงเป็นตัวนำ
หมายเลขสิบสองไทนี่สตาร์รองลงเตอร์ หมายเลขสิบสาม นำครั้ง